วันนี้ผมพามาชมนี่ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี
It's like I woke up from a nightmare, because I finally got away from you, and I ain't never going back there. If it's the last thing I'll ever do. But now it's R I P because it's over and you're dead to me.
ตัวนี้เป็นรุ่น Fastback นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ก็ตัวนี้เป็นตัวสีเทา Machine Grey นะก็มีค่าสีเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่เป็นรถของพี่น้ำตาลนะครับพี่น้ำตาลก็เดี๋ยวจะมารับรถกับเราวันนี้แหละนี่ต้องบอกก่อนเลยแอบกระซิบบอกก่อนเลยพี่น้ำตาลนี่เป็นลูกค้าที่แบบคุยเป็นกันเองมากก็พี่น้ำตาลเนี่ยเพิ่งจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองครับใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเดี๋ยววันนี้พี่น้ำตาลมารับรถแล้วครับพี่น้ำตาลนะครับพี่น้ำตาลเลือกใส่เป็นทรง Extreme ตัวเนี้ยสวยมากผมบอกเลยใส่เข้ามาในกับรถห้าประตูเนี่ย ชุดแต่งเป็นสีดำนะตัดกับสีเทา Machine Grey เนี่ย บอกเลยดุมากใส่แล้วดูดุมากรุ่น Fastback นะ ตัวเส้นสาย Signature Wing ด้านหน้าเป็นสีดำนะครับเฉพาะในรุ่นห้าประตูนะครับถ้ารุ่นสี่ประตูจะเป็นสีโครเมียมเน้นเป็นสีดำเนื่องจากเขาเน้นถึงความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับให้รถดูดุดันมาก มาพร้อมกับกระจังหน้าก็เป็นสีดำสังเกตที่โลโก้นะครับโลโก้จะแตกต่างกับรุ่นรองท็อปกับรุ่น C ตัวล่างนี่ตรงที่ว่าโลโก้เนี่ยจะเป็นเหมือนสามมิติเพราะว่าตัวหลังโลโก้เนี่ยมีตัวเรดาร์อยู่มีของเรื่องของ Mazda Radar Cruise Control แล้วก็ ซี ที เอส อยู่ที่หลังโลโก้นะครับ ตัวท็อปมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบนะครับรอบคันเลยเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมีครบเลยรวมถึงนี่ดูไฟหน้า ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะแล้วเป็น แอล อี ดี ล้อมรอบยี่สิบดวงนะดูสวยและดูพรีเมียมมากๆที่เป็นสีที่แบบขายดีอันดับหนึ่งของเราเหมือนกันนะเขาดูแบบเงาดูแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากอะ พามาดูต่อที่ล้อ ขอบสิบแปด ลายก็ดูแบบโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัวรถมากนะยางโยโกฮาม่าเดี๋ยวผมพาดูฟิล์มพี่น้ำตาลเนี่ยชอบฟิล์มที่แบบใสหน่อยแต่กันความร้อนได้ผมก็เลยจัดให้เป็นตัวสี่สิบรอบคันเนาะพร้อมกับฟิล์มเซรามิกยี่ห้อริกันออโต้ฟิล์มตัวนี้ก็รับประกันนานถึงแปดปีเลยครับกันความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยตัวนี้แล้วก็เนี่ยโจทย์พี่น้ำตาลเลยถึงความใสเนาะเห็นภายในได้หมดเลยครับ พามาชมด้านหลังต่อครับ ผมบอกเลยใส่ชุดแต่ง Extreme นะรถเนี่ยดูดุขึ้นมากสวยมากและยิ่งรถสีเทานะครับใส่ชุดแต่งที่เป็นสีดำเนี่ยตัดกันแบบทำให้ดูแบบมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกเนาะ ตัวไฟท้ายของ Mazda สาม ตัวไฟท้ายก็สวยมากครับเป็นตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature ของเราเป็นไฟกลมๆโดนัทสวยงามมาก ดูด้านข้างต่อครับตัวเสาในรุ่นท็อปนะสังเกตง่ายๆประตูครับจะเป็นสีดำ piano black เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถสำหรับ ลูกค้าที่สนใจตัว Mazda สาม ซีดานหรือจะเป็น Fastback นะครับตอนนี้โปรโมชั่นเยอะมากดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ยศูนย์หมดเลยสนใจยังไงทักมาได้โปรตอนนี้โปรแรงมากบอกเลยไปรอชมพี่น้ำตาลมารับรถกันอีกทีนะครับผม
But now it's R I P because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghosts that you left behind here.
จะซื้อรถทั้งทีหาคนแนะนำดีๆไว้สักคนไม่ดีกว่าหรอครับ